ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBestCH Channel อีกครั้งนะครับผม ก็วันนี้ก็อยู่กับเกม Luna Origin อีกเช่นเคยนะครับ ก็ พอดีวันนี้มันเป็นตอนตีหนึ่งเนาะ แล้วพอดีมันดันมี กิจกรรม ใหม่เข้ามา คือมัน ดันอัพกิจกรรมเข้ามาก่อนที่จะ ประกาศหน้าเพจนะ ก็เลยมาถือโอกาสทำคลิปให้ดูกันนะครับผม ก็ เอาเป็นว่ากิจกรรมอื่นๆนะที่มันประกาศในหน้าเพจนะก็จะมีเป็นพวกกิจกรรม อ่ะออนไลน์ได้รับเงิน ไอ หมีข้างล่าซานต้าพาหนะหมีบาบาบาได้ของ ได้ใบซ่อมที่ขุด ใบรีดาวอะไรอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องชื่นชมทีมงานมันนะว่า หลังจากแบบ ไลฟ์หน้าเพจแล้วก็แบบอ่ะโอเครับคำด่าไปแบบ หนักหน่วงพอสมควรอ่ะเออก็ ก็โอเคมีกิจกรรมที่เนี่ยแจกใบคูณใช่ป่ะแจกหินรีดาวแจกใบซ่อมอะไรอย่างนี้แล้วก็มี เนี่ย แลกของอ่ะโอเคมีหินซ่อมด้วยมั้งไม่ได้ดู แล้วก็มีบอสใหม่นะแต่ผมยังไม่ได้ไปตีเลยขี้เกียจตี แล้วก็มีสงครามชิงปราสาทก็ก็มีอยู่แล้วอ่ะ ก็ไอกิจบวกให้หน้าสั่นนะ ก็บวกอัตราเพิ่มอัตราการตีบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้น นิวมูนนะ แล้วก็เป็น level up รับรางวัลอันนี้ ก็ยังไม่ได้เข้าไปอ่านเลยเหมือนกันแต่ว่าพวกนี้มันเป็นกิจกรรมที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวนะแต่ว่าที่ว้าวจริงๆเนี่ยก็คือ ก็คือกิจกรรมนี้ครับผมกู้คืน New Moon มาอีกแล้วนะ นี่ก็คือเราจะสามารถกู้คืน อุปกรณ์ New Moon ได้ที่บวกมากกว่าหกแล้วกันเนาะเออ ซึ่งอันเนี้ยผมเล่นตัวตัวใหม่แหละที่ไม่ใช่ตัวก่อนหน้าที่ทำคลิปตอนนู้น ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะ ผมจะจะร่วมกิจกรรมไปจนครบแล้วแหละเนี่ย เห็นปะสิบทับสิบละมันจะกู้คืนอุปกรณ์ได้ทั้งหมดสิบครั้งนะครับผม ซึ่ง เอ่อ ในประกาศมันจะขึ้นป่าวะ อันนี้มันระบบใช่ไหม setting ไม่ได้ด้วยมั้ง เนี่ย อ่ะช่างมันละกัน ก็ อย่างที่บอกว่ามันจะกิจกรรมเนี่ยมันจะกู้คืนพวก New Moon บวกหกขึ้นไปเนี่ยได้ทั้งหมดสิบครั้งซึ่งรอบก่อนมันได้แค่สองครั้งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดซึ่งรอบนี้ได้สิบครั้งถือว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างดีนะแล้วผมก็ได้ผลประกอบการมาก็คือ สร้อยคอ New Moon บวกสิบสองนะครับผมจากตอนแรกที่ผมใส่อยู่ ไม่แน่ใจว่าบวกเจ็ดหรือบวกแปดไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้บวกสิบสองแล้วก็ถือว่า โอเคแหละถือว่าดวงดีแต่ว่าเอาจริงๆแม่งก็ rate แบบว่าฮันเรื่องโหดเหมือนกันนะเพราะว่าไอตัวตัว Crusader ผมอะ ผมก็ยังเล่นอยู่เพราะว่ายังยังไม่มีคนซื้อไง เออใครสนใจซื้อคุยกันได้นะแบบราคาไม่ถึงพันด้วย อะไรอย่างนี้ตัว Crusader เนี่ย ตีสร้อย New Moon จากบวกแปดตอนนั้น Crusader ใส่สร้อย New Moon บวกแปดขึ้นได้แค่บวกเก้าเว้ยซ่อมไปแล้วสิบครั้งเหมือนกันแต่ตัวไอหาเนี่ย สร้อยจากบวกเจ็ดขึ้นบวกสิบสองคือแม่งแบบ ดวงแม่งคนละเรื่องเลยนี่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 เห็นป่ะเขาตีสร้อยกันอีกแล้วเชลบี้ตีสร้อย New Moon บวกสิบ ก็นั่นแหละถ้าใครจะไปตีผมก็แนะนำว่า ตีสร้อยน่าจะคุ้มสุดอะเพราะว่า ไอ้ส่วนอื่นๆพวกนี้มันก็แบบไม่ได้มีอะไรมากอะแล้วก็ แหวนแหวนมันก็ดีแหละได้โจมสองเปอร์สี่เปอร์หกเปอร์แต่ว่า คือสร้อยมันเห็นผลชัดเจนไงเลือดมันขึ้นแบบบวกละแสนอะ เออ อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ มีกิจ ไม่แน่ใจว่ากิจเติมเงินมันเอาเข้ามานานหรือยังนะแต่น่าจะหมดน่าจะนานแหละเพราะว่ามันจะหมด วันที่ยี่สิบห้าแล้วแล้วก็ มีในส่วนของ Battle Pass ที่กำลังจะหมดแล้ว รอ Battle Pass ใหม่ แล้วก็มันรีอันนี้นะไอ้ Lucky Card นะ เออสุ่มได้ยาเนี่ย แม่งน่าทำแบบสุ่มทีเดียวหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งนะ <laughs> แม่งโคตรเหนื่อยเลยมานั่งสุ่มทีละครั้ง แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้มีกู้คืนใช่ไหมแม่งก็กู้คืนสัตว์เลี้ยง อาร์ เอส ที่เราจะผสมขึ้น U ได้ด้วย สิบครั้งนะแต่ว่า เชี่ยลองนึกภาพเลย ถ้าคุณจะกู้คืนสิบครั้งคุณต้องผสมทั้งหมดสี่สิบรอบอะแปลว่าคุณต้องมี อาร์ เอส ทั้งหมดสี่สิบตัวเย็ดเข้ ผมเล่น ไอ ดี Crusader อะ เอ่อเติมไอแพ็คแทนคำขอบคุณหัวหัวด้วยเนี่ย เฮ้ยเชลบี้สร้อยสิบเอ็ดป่ะวะเออสิบเอ็ดเว้ย เอาไว้เอาไว้เขามากันเยอะแยะ ผมกดไอแพ็คเนี้ยไปสอง สอง ไอ ดี ไอ ดี ละ สามชุดนะ แล้วไปเปิดแพ็ค หาสัตว์เลี้ยง อาร์ เอส กับสัตว์ขี่ อาร์ เอส อะ หมื่นแปดพัน เพชรเว้ยไม่ออก อาร์ เอส เลยเว้ย เพราะงั้นถ้าคนที่มันมีทั้งหมดสี่สิบตัวได้เนี่ยแม่งต้องเติมไปกี่บาทวะ แบบโหหรือไม่ต้องแบบดวงดีมากๆอะ ประมาณนั้นนะครับผมก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ก็คือโอเคทำมาชื่นชมทีมงานแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเบื้องต้นที่ผมบอกไปก็คือแบบ อ่ะกิจกรรมนี้ ที่แบบ อ่ะมีแจกของแจกของใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้อีกด้วยเช็คอินเช็คอินเช็คอินแล้วก็เนี่ยวันที่สองได้ใบคูณ เอ่อใบคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบใบซึ่ง อันนี้ถือว่ามันมันฟังความความคิดเห็นของผู้เล่นจริงๆเว้ยเพราะว่า คือเราบอกตรงว่าเราด่าเรื่อง อี เอ็กซ์ พี มาเยอะมากเพราะว่า นึกภาพว่าคือเราแม่งเก็บเวลอะแล้วแบบวันละวันละสิบเปอร์อะสิบเปอร์นี่คือเยอะเยอะมากนะแบบ เออแล้วนี่แบบอ่ะโอเคแม่งก็รับฟังแม่งก็อ่ะ ช่วยมาเปิดเซิร์ฟคูณให้เปิดคูณร้อยตอนหัวค่ำก็เปิดคูณร้อยห้าสิบ อะไรอย่างนั้นแล้วก็ เนี่ยมีใบแจกใบคูณใช่ป่ะสิบใบแล้วก็เดี๋ยววันที่เจ็ดอันนี้มีแจกหนึ่งใบก็ก็โอเคแหละ มันคูณร้อยอ่ะแจกใบหนึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็ไอ้พวกของพวกนี้มันแบบยิบยิบย่อยอ่ะ แล้วก็มีเงินให้ เอ็ม นึงก็โอเคเงินประมาณ ทั้งหมดสิบสี่วันก็เท่าไหร่ สาม เอ็ม ก็โอเคเท่ากับฟาร์มสามวันแต่ของที่มันดีจริงๆก็น่าจะเป็น เนี่ยแหละไอ้ใบ รีดาวใช่ป่ะ แล้วก็ อันนี้คือชื่ออะไร โคมไฟเทศกาลแรงเอส มันเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ อันเนี้ย มันแค่บอกว่าเป็น Day แปดเฉยๆ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเอาเป็นชิ้นส่วนไหนเนาะ แล้วก็มีหินซ่อม หินซ่อมเนี่ยสิบอันนะ แล้วก็ใบกันแตกสิบอัน อืม แล้วก็มีใบสุ่มอย่างละใบ เออ เงินเป็น เป็น ห้า เอ็ม ดิ เออ เนี่ย รวมเป็น ห้า เอ็ม ถือว่า ถือว่าใช้ได้ ถือว่ามัน มันก็รับฟังความคิดเห็นของผู้เล่นอย่างเราๆพอสมควรเนาะ ประมาณนั้นนะครับผม อะไรวะเนี่ย อ๋อ ที่เล่นเกมเมื่อกี้ <laughs> ไอเกมเนี่ย เออ ก็โอเค คลิปนี้วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน มาทำคลิปชื่นชมบ้างหลังจากที่ทำคลิปด่ามันหลายคลิปติดๆกันแล้ว แล้วก็อันนี้แพ็กเกจเติมเงินของมันนะ ก็เนี่ยเติมสัตว์ขี่หาไอ้หนัง หนังหมี ไอ้หนังหมีที่ผมไม่คิดว่าผมจะเปิดละ เพราะว่าแม่งน่าจะ <laughs> อย่างที่ผมบอกอ่ะ อีกไอ้ตัว ตัว Crusader อีกตัวหนึ่งที่เล่น ตอนนี้ผมเล่นสองตัวไง คือตัววอลกับตัวคู แล้วตัว Crusader เปิดไปหมื่นแปดพันเพชรอะ ไม่ออก ไม่ออกเลย ก็เลยแบบช่างแม่ง ไม่เปิดแม่งละ อย่าไปกดเปิดนะมึง กดดูรายละเอียดพอ นี่มันก็เป็น เอาจริงๆมัน มันดีนะ มันเป็นสายของวอลหรือกับของนักนูเลยอะ แบบทั้งบวกเต็ง ทั้งแบบ damage ยู วี พี แล้วก็แบบได้สายคีด้วยเจ็ดเปอร์อะ คีเจ็ดเปอร์นี่มันเท่ากับหินแบบสองก้อนเลยนะ ถ้าแบบหินออฟคีอะ เออ แต่ส่วนตัวผมก็ใส่อันนี้อยู่ไง ใส่ไอ้นี่อยู่ ลูป ใส่ลูปูทอยู่ แล้วก็มันบวกอินแหละ แต่ว่าก็ช่างมันอะ เอามาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เฉยๆอะ อืม ประมาณนั้นเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ไปกระตุ้นให้เปิดอะ เพราะมันยาก มันยากจริง เออ แล้วก็หมดเขต อันนี้แพ็คร้อยสามสิบห้าหมดเขต อ่า วันนี้ตอนเที่ยงนะ แล้วก็อันนี้แพ็คเติมเงินที่เมื่อกี้เปิดให้ดูนะ ก็กิจกรรมเติมเงิน ได้หินตีบวกนู่นนั่นนี่ แล้วก็มารีคิตตันคูณสอง แล้วก็เนี่ยรับ รับเพชรคูณสอง อะไรประมาณนี้นะ อันนี้แพ็คนี้เอาจริงๆก็ไม่ต้องเติมหรอก สอง สองร้อย คือเติมตอนเซิร์ฟเปิดวันแรกอะ เออ แม่ง แม่งโอเคอะ แต่เติมตอนนี้มึงอย่าเติมเลย แม่งสองร้อยมึงเอาไปซื้อเพชร ดึงของใน ในตลาดกลางดีกว่า อะไรอย่างงี้นะ ก็โอเค เราพูดกันตามตรงแล้วกันนะ อะไรทำดีเราก็ชม อะไรทำเหี้ยเราก็ด่า ก็คลิปนี้ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ก็ผมก็ยินดีกับตัวผมด้วยนะครับ ที่ได้ New Moon บวกสิบสอง แล้วก็ยังไม่เลิกเล่นเกมหมานี้นะ ก็ยังคงเล่นต่อไปนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะผม ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปด่าเหมือนเดิมก็ได้มั้ง ไว้ว่าอีกทีครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ